เชิญทุกคนเพลิดเพลินให้สุด สนุกไปกับการ์ตูนดังฉบับ The Movie ที่ทางบูมเมอแรงคัดสรรมาให้ชมอย่างเต็มอิ่มเต็มตา ออกอากาศวันเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็นถึงห้าโมงครึ่ง
ตึง ตึงตึงตึง
ทางบูม
ตึงตึงตึง แล้วเราเก็บขยะบ้านดันเพิงมาขายด้วยนะ
อาหารจานจิ๋วกับไอเดียสุดเจ๋ง ไทนี่ยูซีพีเจอกับพวกเราทุกวันอังคารเวลา
เอา เอา มือมา
ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ทางบู
เอา
ม
ขา
โลกและดาวอังคารอันแสนสงบสุขจะถูกศัตรูเข้ารุกรานเด็กหนุ่มอัศวินคณตะที่ได้รับแสงจากอนาคตต่อกรกับเหล่าสัตว์ประหลาดจงส่งประกายแฟลชเด็กเกอร์
เอา มือแบมือ เอา
คลื่นยักษ์ปริศนาเชิญชวนผู้คนเข้าสู่ความฝัน หรือว่าเจ้านี่จะเป็นปรลูเย่ที่คุณเชนโกะเคยเลี้ยง ความมืดคืบคลานเข้ามา
เอ อเมนไทโกะ
และทรยักษ์แห่งความมืดคาเมล่า
อ่ะ
จะเอาอีกเหรอ
แล้วเจอกันทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางบูม
พอแล้วมั้ง แป้งเต็มตัวเต็มหน้าเลย ตักย่างกับหูเด็กนี่ เสื้อ ไททันสโก มา ใส่เสื้อเดียว
ได้ ใส่เสื้อแขนแขน แขนนี่แขนนี่ น่า
แขนด้วยขาด้วยเร็ว
เก่ง
ใส่กางเกงด้วย กางเกงเออข้างนั้นแหละข้างหน้าใส่เลย
ยกขาอีกข้าง นี่ไงเป็นด้วย
สมบูรณ์แบบสไตล์วันขอบคุณพระเจ้า
โอเค
วันหยุดที่ดีที่สุดหลังคริสต์มาส
แล้วทำไมเอียงงั้นอะ
มีมันฝรั่งหวาน
โอเคตรงแล้วหล่อจุ๊บมากเลย
ไหนหวีผมนะ
เอาหวีบนโต๊ะแล้ว
จะไม่มีการกินจนกว่าเขาจะบอกไม่มีใครเข้าไปจนกว่าแขกพิเศษจะมาถึง
ฮัลโหล ฮัลโหล
แบทแมน เขาสอนฉันให้เป็นยอดนักสู้นักสืบ และเจ้าภาพงานพบปะขนาดกลาง ดังนั้นทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบเมื่อเขามาถึงการตกแต่งจัดสถานที่การหาที่นั่งและที่สำคัญที่สุดก็คืออาหาร
เด็กน้อยคนนี้ ช่วยแล้วค่ะ
ว้าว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 เดี๋ยว